มือนี้เฮียนคอยเพิ่นไปปะไซคอยลงทงหาหอยหาเฮียดและหาป่าเพิ่นสอนอยู่บวกเพิ่นในหัวป่าแค่จินนาแมงดาและกบน้อย มือนี้เฮียนคอยประมาณหกโมงแลงเพิ่นเฮ็ดแนวกินแลงหอมกินเย็นกินตำดำมีตำบักฮวงหมกฮวกและกุ้งนางถอนให้ใจดังดังกำลังนั่งแม่ข่อยใส่เติ้งยังที่ออกจากที่ไห้เพิ่นบอกให้บอกไว้เอาห้องบอกว่าให้ป่าสะกอนเพิ่นไปหอดเงินป่าเอิ้นหาป่ามากะหอดป่าเราบ่อยู่บ้าน เอาหมกหวกเอาไปฝากป่าป่าไปหน้าหอยไว้หน้าหัวหากับตัวเสือกยางหัวแหกลงแกงหัวรถกาเลยห่างเพิ่นแห้งกอดเข็มเยียบเพิ่มฝ่าห้องเงินเบิ่มฝนกาตกห้ำหาดหัวไหลมาหอดหำฝนตกห้ำหอเปียกหัวหกหัว ห่อหมกหวกเอาไปฝากป่าป่าไปหน้าหอยไว้หน้าหัวหากับตัวเสือกยางหัวแหกลงแกงหัวรถกาเลยห่างเพิ่นแห้งกอดเข็มเยียบเพิ่มฝ่าห้องเงินเบิ่มฝนกาตกห้ำหาดหัวไหลมาหอดหำฝนตกห้ำหอเปียกหัวหกหัว ระยะทางมันกะไกลห่างก็คือหอดเฮือนเฮา ห่วยห่วยหลาย ผู้โยดอกว่าเป็นลูกอาศัยเขาใส่เขา ทั้งสี่ห้า โลเท่ากะห้างจงมาหมากะเฮา ผู้กะเอื้องหิวกะหิวเขา โอ้ย โอ้หมกหวักเอาไปปากปากปากไปหน้าไหวไว้หน้าหัวหากับรถเสือจากหัวแหกลงแกงหัวรถกาเลยห่างเมื่อแน่งกอดพิมพ์เก็บเก็บปากห้องน้ำท่วมคนกาตกน้ำหาดหัวอะไรมาหอดน้ำตกน้ำห้องแบบว่าหกหัว พ่อหมกหวักเอาไปปากปากปากไปหน้าไหวไว้หน้าหัวหากับรถเสือจากหัวแหกลงแกงหัวรถกาเลยห่างเมื่อแน่งกอดพิมพ์เก็บเก็บปากห้องน้ำท่วมคนกาตกน้ำหาดหัวอะไรมาหอดน้ำตกน้ำห้องแบบว่าหกหัวน้ำหอน้ำหอหมกหวักบ่อยู่เขียนหวกน้ำหอมหน้าดู ไฟป่าเล่าหูบ่หูบ่าวเฮาเอาบ่หวกไปฝากป่าไฟป่าเล่าหูบ่หูเฮาบ่หวกไปฝากป่า
นั่นแม่เราให้เงินเราจะเว้ายากเด้อจะใส่ยากเด้อบาดเนี่ย จากพระเอกน้อย
ไม่สะอ่อน
มาพบพ่อกับลูกเขาบาดเนี่ย
สะอ่อนแล้ว เอวสั่นๆก็เดาดีเลยเฮ้ย ไม่เชื่อ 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 ไม่เชื่อว่าคุณรักจริงหากคุณรักจะทิ้งเมียคุณมา อย่าทะเบียนเรียบร้อยให้ฉันเป็นน้อยก็ไม่เอาไม่เอา หากรู้ว่าคุณอยากค้างเงินแต่งสักบาทก็ไม่เอาไม่เอา มีฉันก็ไม่มีเขา มีฉันก็ไม่มีเขาหากคุณเจ้าที่บอกมาทันที ค่าดอกของฉันไม่มีแต่มัด ที่ต้องเป็นของฉันอย่างน้อยราคาสิบล้านต้องเป็นหนึ่งพันไปชื่อฉันคนเดียวแหวนเพชรต้องห้ากะรัตสร้อยทองต้องอาจเพชรแท้รอบของเงินไทยต้องวันละหมื่นเงินไทยต้องวันละหมื่นลูกเช้านอนตื่นมีคนคอยเอาใจ รักจริงอย่ามาบ่ายเบี่ยงชีวิตจะเสี่ยงแย่งเอาผัวเขาไม่รู้จะตายเมื่อไหร่ถ้าไม่ถูกใจก็ไม่เอาไม่เอาหากคุณหัวใจยังสู้จะเปิดประตูให้รีบเอารีบเอาพาฉันนั้นไปคืนชื่อพาฉันนั้นไปคืนชื่อให้คนเขาลืมเอาผัวเขา เชื่อมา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 ฉันยอมเป็นทุนสิ่งของเป็นทุนให้ตามสัญญารับรองไม่มีปัญหาทรัพย์สินยื่นมาฉันจะเอาจะเอาหากคุณนั้นชวนทุกอย่างจะเปิดหนทางให้อย่างสบายอยู่อย่างมีความหมายอยู่อย่างมีความหมายแต่คุณได้เป็นของฉันคนเดียว เอาพี่น้องที่อยู่รอบนอกซื้อบัตรซื้อตั๋วเขามาสู่ ทางในเดี๋ยวเราได้พี่น้องเด้อ ไม่เชื่อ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 ว่าคุณรักจริงหากคุณรักจริงอย่าทิ้งเมียคุณมาอย่าทะเบียนเรียบร้อยให้ฉันไปน้อยก็ไม่เอาไม่เอาหากรู้ว่าคุณอยากขาดเงินแต่สักบาทก็ไม่เอาไม่เอามีฉันก็ไม่มีเขามีฉันก็ไม่มีเขาหากคุณเจ้าบอกมาทันที ถ้าดอกของฉันไม่มีแต่ว่าดอกนี้ต้องเป็นของฉันอย่างน้อยราคาสิบล้านต้องเป็นหนึ่งพันไปชื่อฉันคนเดียวแหวนเพชรต้องหาขนาดสร้อยทองต้องอัดเพชรแท้ดอกของเงินไทยยืนต้องวันละหมื่นเงินไทยยืนต้องวันละหมื่นลูกเช้านอนตื่นมีคนคอยเอาใจ รักจริงอย่ามาบ่ายเบี่ยงชีวิตจะเสี่ยงแย่งเอาผัวเขาไม่รู้จะตายเมื่อไรถ้าไม่ถูกใจก็ไม่เอาไม่เอาหากคุณหัวใจยังสู้จะเปิดประตูให้รีบเอารีบเอาพาฉันนั้นไปคืนชื่อพาฉันนั้นไปคืนชื่อให้คนเขาลืมว่ายังเอาผัวเขา เจ้ามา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 ฉันยอมเป็นตัวที่ของเป็นทุนให้ตามสัญญารับรองไม่มีปัญหาถ้าคุณยื่นมาก็จะเอาจะเอาหากคุณนั้นชวนทุกอย่างจะเปิดหนทางให้อย่างสบายอยู่อย่างมีความหมายอยู่อย่างมีความหมายแต่คุณได้เป็นของฉันคนเดียว จ้า ฮึมา สวดพี่น้อง
ครับ
เดี๋ยว เริ่มแรกก็หลายคนอยู่บอกเขาออกมาก็เหลืออยู่สี่คนซ้ำนี่มาแล้ว
เอาเด็กหน่อยเพราะไปเตรียมตัวนะครับที่ทำการแสดงไปใส่สุดตัว
โอ้พระเอกนั่นเอกก็เต้นตีวงเฮา
เต้นครับพระเอกก็เต้นครับ
โอ
เต้น้ไปถ้าพระเอกโอดผู้แล้ว
คือว่าพระเอกออดคือว่าเต้นจักปีนะ
พอดีละเขาได้เป่าน้ำ
โอ้ แต่เราเรียนว่าขึ้นหันหรือสะพนกับเมื่อยอยู่อายนะครับทักทายพี่น้องทั้งบ้านกันละกันนะครับเป็นแฟนที่รับชมผ่านทาง Facebook Live นะตอนนี้นะครับพี่น้องครับและกับพี่น้องที่อยู่ภายในที่เดินทางมาวัดแล้วนะครับพี่น้องครับวันนี้นะครับกลุ่มปิดได้
ครับ
หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทนะครับสามวัน ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ นะครับพี่น้องเขากลุ่มปิดนำเบิงหมอลำเสียงวิหคนะครับอยู่กับเราสามวันสำหรับกลุ่มปิดของเรานะครับผู้ใดนะครับอยู่ทั้งบ้านอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ต่างประเทศอยากเบิงหมอลำเสียงวิหคนะครับก็สามารถเข้าไปกลุ่มปิดเขาได้นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทรับชมได้สามวันนะครับเมื่อนี้พี่น้องมาหอดแล้วนะครับมองไปด้านหลังของพี่น้องบริเวณมิกมิกเสียงนะครับมีบูธของผลิตภัณฑ์ โอ ที Energy Drink นะครับไอชิมปี้พี่น้องครับกับโปรโมชั่นดีๆพี่น้องมาหอดมาถึงแล้วยางไปที่บูธกันได้นะครับผม
ครับขอบคุณกับแรงใจพี่น้องด้านหน้าเวทีพร้อมเด้อนะครับบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงที่พี่น้องซื้อเขามาผ่านประตูเขามาแล้วครับพี่น้องทางบ้านพร้อมที่กำลังซื้อบัตรกลุ่มปิดอยู่ในขณะนี้
อ่า อ่า
ชมไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้นะครับขอพี่น้องมีความสุขหลายๆในการรับชมกันแล้วกันครับ
แมนแหละครับวันนี้ขอบคุณไปยังทีมงานพี่ต้อมเอนเตอร์เทนเมนต์ด้วยก็แล้วกันนะครับพาหมอลำเสียงวิหคมาทำการแสดงอยู่หมองนี้เนาะเอาเป็นว่านะครับผมส่งหนึ่งผลงานเพลงก่อนที่หมอลำเสียงวิหคจะทำการแสดงครับช่วงนี้เอาไว้สนิทกันหนึ่งงานเพลงจากพี่หลิมครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไปเบิ่งล่ะเนาะ ไปเบิ่งยังไง อันนี้จะจ้างเบิ่งยังว่า อันนั้นบ่ได้จ้างเบิ่งจ้างไปเบิ่ง แม่นแล้วบ่เคยฟังลำ แม่มันโทรมาบอกจากว่า